สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime กันอีกครั้งค่ะ และในคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปดูทริปท่องเที่ยวของสาวญี่ปุ่นคนนี้ค่ะ ที่เธอกับแฟนของเธอเนี่ยก็ได้พากันไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตครั้งแรก แล้วก็ต้องเจอกับสิ่งที่ทำให้พวกเขานั้นประหลาดใจค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าจังหวัดภูเก็ตหรือเกาะภูเก็ต เป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สามารถเดินทางไปภูเก็ตโดยรถยนต์ได้เส้นทางเดียวเท่านั้น คือผ่านทางจังหวัดพังงานะคะ แอดเคยได้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดนี้เมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วค่ะ ต้องยอมรับว่าค่าครองชีพของเขานั้นสูงจริงๆค่ะ อาจจะด้วยเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวยุโรปและชาวจีน แต่ร้านอาหารบางร้าน เวลาที่เราเข้าไปซื้อของ แล้วพ่อค้าแม่ค้าเขารู้ว่าเราเป็นคนไทย เขาก็จะมีราคาสำหรับคนไทยอีกทีค่ะ แต่ราคาก็ใกล้เคียงหรืออาจจะสูงกว่าราคาค่าครองชีพในกรุงเทพอยู่บ้างค่ะ โดยเฉพาะค่ารถโดยสารอย่างตุ๊กตุ๊กและแท็กซี่ ดังนั้นคนไทยที่ไปทำงานที่ภูเก็ตส่วนใหญ่เนี่ย จึงมักนิยมนำรถส่วนตัวมาใช้กันค่ะ และมักจะซื้อกับข้าวมาทำกินเอง เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนทะเลและชายหาดนั้นถือว่าหาดสวยน้ำใสมากค่ะ แล้วใครที่บอกว่าภาคใต้ไม่มีฤดูหนาว อันนี้จริงค่ะ แต่เวลาที่ฝนตกอากาศก็จะเย็นในระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ กลับมาพูดถึงคลิปเรากันนะคะ ทริปวันนี้สาวญี่ปุ่นและแฟนของเธอเนี่ยก็พากันขับรถมอเตอร์ไซค์ไปยังคาเฟ่แห่งหนึ่ง อยู่ในตำบลวิชิต แน่นอนค่ะว่านอกจากกาแฟที่รสชาติดีแล้ว วิวสวยๆ ก็ทำเอาอากาศร้อนๆเนี่ยเย็นตามไปด้วยเลยล่ะค่ะ จากนั้นทั้งสองคนก็พากันขับรถต่อเพื่อสำรวจเกาะแห่งนี้
すごい自転車作ってんだ、これ。こっちまでは来てないけど、
うん。
すごい
すごいじゃん。
これ右行ったら肩とかパトンの方だから、
うん。
ちょっと左行ってみるけどね。ああ、片野井だ。そうそう。この左が片野井っていうところ。ちょっと見に行ってみよう。
結構アップダウンがすごいね。
すごい。これはチャリは無理だな。
ね。
うん。しかも普通の坂じゃない。
ซึ่งต้องบอกว่า
15% ぐらいあるぞ、多分。
ด้วยความที่เป็นทะเล เป็นเกาะ พื้นที่ก็จะเป็นภูเขาและทางลาดขึ้นลง การเดินทางจึงต้องใช้ความระมัดระวังมากๆค่ะ โดยเฉพาะทางขึ้นหาดป่าตอง ระหว่างการเดินทางเราจะเห็นว่ามีจุดให้แวะชมวิว ก็คือจุดชมวิวช่องเขาขาดนะคะ จากตรงนี้เราจะสามารถมองเห็นชายหาดที่สวยงาม แล้วก็มองเห็นพระใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ไม่ไกลจากวัดฉลองได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ แล้วทั้งคู่ก็ขับรถต่อไป ก่อนจะแวะเติมน้ำมันที่ปั๊ม
2.22。
0.2負けてくれる。
うん。
はい、ขอบคุณครับ
あー、ここか。
わかりやすいな。
便利だな。
便利だね。
入れてくれて最初に何リッター入れるか言うらしいんだけど。
うん。
うん。で、
เราบอกว่าที่ไทยเนี่ยคล้ายกับญี่ปุ่นเลย
ここのさ、
เพราะที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราจะสามารถเจอกับ 7-Eleven ตามปั๊มน้ำมันเหมือนกัน และก็เริ่มออกเดินทางกันต่อ ก่อนจะมาแวะที่หาดลาวัย ที่นี่ก็มีร้านอาหารทะเลสดขายเยอะมากค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านขายเครื่องประดับอย่างไข่มุกให้เลือกซื้อด้วยค่ะ พวกเขาบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดี จากนั้นสาวญี่ปุ่นและแฟนของเธอเนี่ยก็ขับรถยนต์ไปยังร้านอาหารทะเลแห่งหนึ่ง แล้วสั่งอาหารมา 2-3 อย่าง หนึ่งในนั้นมีเมนูยอดนิยมอย่างส้มตำอยู่ด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำมะพร้าว และก็น้ำสับปะรด แต่ละเมนูก็ทำให้สาวญี่ปุ่นและแฟนของเธอเนี่ยนะคะ ถึงกับร้องว้าว เพราะว่ารสชาติมันอร่อยถูกปากคนญี่ปุ่นมากๆ แล้วทั้งสองคนก็ขับรถต่อมาเรื่อยๆ และมาหยุดที่จุดชมวิวกะรนพักหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปต่อที่หาดกะตะน้อย เมื่อมาเห็นหาดนะคะ แฟนของสาวญี่ปุ่นคนนี้เขาก็ถึงกับถามว่าที่นี่ใช่ภูเก็ตประเทศไทยจริงๆใช่ไหม เพราะมันเหมือนหาดทางตอนใต้ของประเทศอิตาลีเลย พวกเขาบอกว่าแปลกใจมากที่นักท่องเที่ยวมาที่นี่กันเยอะ และส่วนมากเนี่ยจะเป็นชาวยุโรปมากกว่าคนไทย จากนั้นก็เดินทางต่อมายังหาดป่าตอง ก่อนจะแวะซื้อของกินเล็กน้อย แล้วก็มากินมื้อเย็นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบไทยสไตล์ ทั้งสองคนดูจะชอบมากๆค่ะ เมื่อได้กินก็ชมใหญ่เลยว่าอร่อยมากๆ ยิ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้ว จะมีรสชาติเฉพาะตัว ก่อนจะเดินทางกลับที่พัก แล้วออกเดินทางในเช้าวันถัดมา เพื่อกลับเข้ากรุงเทพค่ะ ก็เป็นอันว่าจบทริปนี้ ซึ่งก็มีหลายๆสิ่งที่ทำให้ทั้งสองคนประหลาดใจ ทั้งความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแทบจะเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด หรือความสวยงามของชายหาดที่แทบไม่รู้สึกว่านี่คือเมืองไทย หรือความลงตัวของรสชาติอาหารที่น่าทึ่ง รวมถึงราคาค่าครองชีพที่เทียบกับญี่ปุ่นแล้ว บางอย่างก็ถือว่าถูกกว่านั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวความประทับใจ ความเซอร์ไพรส์สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตเป็นครั้งแรกค่ะ พอนั่งดูคลิปแล้วก็อยากเก็บกระเป๋าเที่ยวทะเลภาคใต้กันเลยล่ะค่ะ ท่านผู้ฟังท่านไหนที่เคยไปทะเลภาคใต้ที่สวยๆ ราคาเป็นมิตรกับเงินในกระเป๋า สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้ค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการรับชมคลิปต้นฉบับ สามารถเข้าไปชมได้ที่ช่อง Outdoor Base Asobi หรือคลิกที่ลิงก์เครดิตแหล่งข้อมูลในเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ท่านผู้ฟังที่ได้ฟังคลิปและชมคลิปต้นฉบับแล้ว คิดเห็นคล้ายกันกับเจ้าของคลิปชาวญี่ปุ่นไหมว่า บางครั้งเราในฐานะคนไทยเอง เมื่อได้ไปเที่ยวที่ภูเก็ต ก็ถึงกับงงเหมือนกันว่า นี่ประเทศไทยใช่ไหม เพราะคนไทยที่เราเห็นในภูเก็ต จะเป็นคนในพื้นที่ซะส่วนใหญ่ นอกนั้นนักท่องเที่ยวก็จะมีแต่ชาวต่างชาติเดินกันเต็มไปหมด อย่างไรแอดก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะสนุกไปกับทริปของนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นค่ะ และก็มีความสุขในการรับฟังคลิป สุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Okay, let's go.